โอเคครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ จี จี พี แอล Play With You ครับ ก็อยู่กับผมนากิ้งครับ วันนี้ ก็ในที่สุดเราก็มาเล่นกันจนได้ครับ เอาไอทีตัวเองมาเล่นครับคัดคุณดูโดนผลแน่เลย ก็เป็นโหมดเหมือนเดิมครับ โหมดออกกลางนะ
Agree.
งานนี้ครับเจอเพื่อนของเราครับ คุณนินจาลุยคอนนะ ชอบอยู่ฝั่งปรปักษ์กับผมครับ <laughs> รู้ว่าแล้วครับเราว่าแล้วครับ ยิงซักเข้าไปก่อนเลยอะ รู้เร็วอยู่ในนี้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ เฮ้ยโอ้โห คือยังไม่ทันไรครับ เลือดดิ เอ้ย เร็วยาฟ้ามาก่อนนี่ว่า ถึงว่ายิงแรง ยิงแรงจุงเบยครับ
Know your environment.
โอ้โหยิงดักหน้ายิงเหมือนรู้ พ่อยิงขนาดนี้พ่อแม่นมากอ้าวโหลิซันด้ามา โอ้ยลิซันด้า คือตัวมันต้องตัวผมมันระยะประชิดไง ผมมันระยะประชิดไงแล้วฝั่งนู้นทำไมแกออกมาสองคนออกมาแล้วเจมาแล้วครับ โอ้ย ใส่จะยากฮะ เดี๋ยวนี้ใจเย็นท้อใจเย็น ทีมผมใจเย็นครับได้มีคนมากกว่าครับได้เปรียบแน่ๆครับ โอ้โทษทีครับ อ้าวครับ อ้าวครับ เอ้ย เอากดผิด กดบาเรียทางนั้นละซู เอา เอ พี มายิง เอ พี ให้หมดครับ อ้าวอ้าวอ่ะเจ้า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  ดิสันดาฝั่งหนูฝั่งหนูแกหลุดไปสองคนเลยเหรอทีโม่อ่ะ บอกแล้วครับว่าแมตช์นี้ครับเราได้เปรียบเป็นเห็น เอ พี Carry ครับ โอ้ยเกมหลังเลยพ่อ โอ้ยลิซันด้าแกก็ ขยันปาด skill เข้ามาเนาะ โอเค ลิซันด้าก็เพิ่มเลือดขึ้นมาครับ คือตอนนี้ใครเข้าคุกวงในนี่ถึงว่าเป็นแผล เฮ้ยโอ้ทีโม่โอ้ยไอ้นี่ มันซุ่มอยู่นานมากครับกว่าจะเผยตัวออกมาโอ้โหเจ็บเจ็บใจเลยอ่ะ เอ้ยมันทำกับเราได้ โอ้ยเจ็บ เจ็บสุดๆ โอ้แล้วเป็น double kill จากเจเลยครับเก็บทั้งแก๊งแพงแล้วเนี่ยครับ เก็บการได้อีกแล้วดูครับพยายามจะสู้แล้วแจ็คครับก็ไม่รอดครับ โอ้ บอกได้คำเดียวครับไอ้ทีโม่นี้เดี๋ยวก่อนครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนเถอะ แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ การเล่นเข้าไปทำไม นี่ก็เดินเหยียบเพจเขาครับ เนี่ย เนี่ยเห็นป่ะอยู่แถวนี้แหละครับอีโม่เนี่ย ผมไม่เห็นแล้วผมยิงยิงไม่ติดช็อตไปก็รู้แล้วครับว่าแกอยู่แถวนี้ครับ โอ้ยิงเข้าไปสิบกว่าดอกก็รู้รู้เรื่องเหมือนกันอ่ะ โอ้จูโดนอีกแล้วอ่ะ <laughs> ดีครับมีแก๊งแพ็คมาช่วยชีวิตไว้ เก็บเลยเก็บเลยไม่เป็นไร ตาย ตายเลย โอ้ยเราจะรอดแล้ว ยังไม่ได้มานามูเนะด้วย เอาเป็นนี่มาแล้วกัน กันเลดอันเดอร์มอนกันเลดไปก่อน เดี๋ยวนี้ครับแจ็คไปเก็บนิลีได้แล้วดูเจครับเข้ามาในโดนแกงแพงไล่ยิงครับแล้วเป็น double kill จากแกงแพงครับ แล้วดูครับทีโม่มันหลบอยู่ในนี้ครับมันไม่ไปไหนหรอกครับ น้องโม่ครับ มันไม่เข้ามาครับพ่อครับเออเนี่ยนะครับยอมตายถวายชีพไปเลยเนี่ยโอ้พ่อเห็นพ่อบวกอยู่ครับพ่อยอมเข้ามากัน ลิซันด้าก็รอดเฉยเลย เหยียบเหตุกันเข้าไปครับ นิเดลีก็ออกมาหูนี่ครับมานามูเนะได้ก่อนผมอีกอ่ะ เหยียบเห็ดไปก็น่า น่าเหยียบเห็ดนะ โอ้ยดูแจ็คครับอยู่ในนี้ก็อยู่แบบเปลี่ยวครับแล้วก็ตอนนี้เป็นห้าต่อเก้าครับ คือว่าจะเละไงไม่รู้ฮะ จ้าจ้าจ้ากะเข้ามาเหรอจ้ารอเขาได้ไอบอลก่อนเถอะ รอเขาได้ไอบอลกันเลดกันเถอะ เฮ้ยพวกนี้ครับมันก็ไปยิงโดนอะไรของเขาไม่รู้เนี่ย โอ้โหมันยิงเจ็บมากอ่ะ เจ็บเว้ย โอ้ หลุดไปเกมแล้วครับคนหนึ่งครับสู้สู้สู้ไม่ไหวไปก่อนเลยครับ โอ้ โอ้ยกว่าแจ็คจะเข้ามาครับเข้ามาโดนเนียรีฉอตายครับ เออปวดหัว โอ้แล้วนี่ครับโมโดไคเซอร์กับการเล่นเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ครับ skill ก็มีไหมเนี่ย โอ้ย โดนป้อมหน้าแหกไปเรียบร้อยครับ ก็นะมีเป็นตัวเข้าหมดเลยครับแต่มันไม่เข้าครับ โอ้โห ดูครับกลัวเทสครับดูครับ กลัวเทสแล้วดูครับโหทีโม่ครับ ฮิตมันแรงอ่ะ คือทีมมันตัวเข้าล้วนครับแล้วดูครับโดนหงโดนห่อครับ ก็นะ ก็ไม่เข้ากันครับ เป็นยอดมนุษย์ครับโหดูครับโดนหอกปลายครับ แกจะหายตัวแกไม่ได้ดูเลยครับว่าเขาดักอยู่ครับ นี่ครับถูแจ็คโดดได้สวยครับ เฮ้ยอย่างนี้ดิเออ for team ครับ ผมยัง for team อื้อหือ for team ครับ นี่มัน for team ครับเดี๋ยวก่อนครับ กรุณาหลบโอ้โหโดนเหยียบเหตุอย่างนี้ก็ตายกันเป็นแก๊งนี่ครับ ดีนายครับ แยกกันเก็บคิวครับ โอ้ยเหนื่อย โดนเขาปาครับฟรีๆเดี๋ยวก่อนทีโม่ครับแล้วดูนี้ลีเก็บกันไปตัวครับ ทีมมามีครับแต่มันไม่เข้าครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นอะไรกันครับ ก็ทีมมีทีมก็ดีนะครับแต่ไม่เข้าครับ ดูครับลีนได้ยังเก็บแกงแพงได้เลยครับ ของมีไม่เท่าไหร่ครับดูดิ ทีโม่นี่ของก็ไม่ได้เยอะครับโอ้โหโวโลไคเซอร์ครับยืนอยู่เฉยๆครับอยู่กับบ้านครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ทีมมันเละมากครับ ดีเขาเหลือเกินครับ
Your inhibitor has been destroyed.
ตีไปดิครับ อันตีให้แล้วโอ้โหพ่อ เรียบร้อยครับ อันตีให้ครับดูครับโรไคเซอร์ผมโอ้ยดูวะ เราก็บิวอินออกจากเกมอีกแล้วครับ
A summoner has
จี จี ครับ โอ้หัว เละปวดหัวเละๆเลยอ่ะ ไม่รู้กินโดนอะไรไม่รู้ปวดหัวปวดหัว ทีมก็ดีกว่าครับแล้วดูว่าการเล่นโดนไปช็อตเดียวหายไปครึ่งหลอด
A summoner has reconnected. Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
เก็บได้เก็บได้อะชัวร์ ครับพ่อเอาหน่อยครับพ่อ
Shut down.
โอเค
Has been slain.
โอเคพ่อเอาหน่อยครับพ่อ
Enemy rampage. Shut down.
โอ้โหโบโลไคเซอร์เก็บอันดาไว้ได้แล้ว โอ้โน คือเขาจะตายไปกับเอาของเองครับแล้วดูครับของเราครับ อีอีแพ้เห็นเห็น
You have been slain.
โอ้ยมาดูวะ ตาย ปวดหัวปวดหัวนี่สายบูบิวเลยเนี่ย หัวหูเนี่ยรีไล่ตามโลไคเซอร์ครับแล้วดูโหวิ่งตรงๆอย่างนี้แกก็ตายดิครับ ปวดหัว เอาดูดูวะ โอ้โห กูโดนอีกครับ
An ally has been slain.
คือ คือ
An ally has been slain.
เละ
Enemy
เกมแรกก็เละเลยทีม ปวดหัวเสียเสียเวียนเก้าต่อเนื่องครับ
Defeat.
โอ้ย โอ้ยแผลปวดหัวเลยกู